โอเคสวัสดีครับ วันนี้จะมาสรุปหลักร้อย นะครับ เพิ่มเติมก็คือสูตร3กับสูตรที่4นะครับ ก็ก่อนเข้าในเรื่องนะครับก็โปรดอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับ ครับ สูตร3นะครับปากกาสีเขียวนะครับ กับสูตร4ปากกาสีแดงนะครับ สูตรเพิ่มเติมในวันนี้นะครับก็จะใช้แค่4ทั้งหมด4สูตรนะครับ เริ่มจากสูตรแรกนะครับ สูตรที่3นะครับปากกาสีเขียวนะครับ นี่คือตำแหน่งที่ใช้นะครับ ครับ เขียนออกมานะครับจะเป็น1บวก3บวก7นะครับ ได้เท่ากับ11นะครับก็คือ2ไม่โทษทีครับ โอเค11ถูกต้องแล้วครับ11จะเป็น1นะครับ บวกเป็น1แต้มเป็น2นะครับก็จะได้1 2นะครับ ครับอันนี้คือ คำนวณนะครับย้อนหลังขึ้นไป1งวดนะครับ ทั้งสูตร3และสูตร4นะครับ ก็จะได้ตัวเลขมา1กับ2นะครับ ต่อมานะครับสูตรที่4ปากกาสีแดงนะครับ ปากกาสีแดงสูตรนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ขออนุญาตระบอกนะครับจะได้ไม่งง นะครับปากกาสีแดงสูตรที่4 2บวก3บวก9บวก6บวก7 2ครั้ง ครับบวก6บวก7บวก3บวก2คงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมานะครับ ครับ บวก6นะครับบวก7 2ครั้ง นะครับบวก6บวก7นะครับบวก3บวก2คงที่นะครับ ผลลัพธ์นะครับก็คือ52นะครับก็คือ2ครับ โอเค นะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ ได้2นะครับ อีกสูตรหนึ่งได้1 2นะครับ โอเคนะครับ สูตรที่3ปากกาสีเขียวนะครับได้1 2นะครับ นี่นะครับ1 2 1 2ส่วนสูตรที่4เมื่อกี้นะครับที่คำนวณมาได้2ตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ2ตัวเดียวนะครับ ครับ โอเคนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับงวดที่ถึงนี้นะครับ16เดือนมิถุนายนนะครับ ให้มองไปที่ สูตรที่3ก่อนนะครับปากกาสีเขียวนะครับ สูตรที่3สูตรที่3ก็คือสูตรนี้นะครับสูตรที่3ผมจะเริ่มจากตรงนี้นะครับสูตรที่3ครับเพราะสถิติเริ่มจาก907นะครับ907เนาะ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสูตรแรกกันเลยนะครับสูตรที่3 1บวก2บวก3นะครับ1นะครับ บวก2นะครับ ตามด้วยบวก3นะครับ บวกเลข ออกมาได้6ครับก็จะเป็น6 7นะครับ คือตัวนี้ครับ6 7เดิน2ตัว ครับ1 2 3 4 5 6 7งวดติดนะครับ7งวดติดนะ โอเค ต่อมานะครับสูตรที่4สูตรนี้นะครับ สูตรที่4ปากกาสีแดงตัวเดียวนะครับหลักร้อยนะครับ 5นะครับ บวก8บวก1บวก0 1ครั้งบวก0 2ครั้ง บวก9ครับ บวก9บวก3บวก8ตามด้วยบวก2คงที่ นะครับ โอเคครับเขียนตัวเลขมานะครับ5นะครับ บวก8นะครับ บวก1นะครับ บวก0 3ครั้งตรงนี้นะครับ บวก9ครับ บวก3นะครับ บวก6เอ้ยโทษทีครับบวก8นี่ครับบวก8ตามด้วยบวก2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ออกมา36นะครับก็จะเป็น6นะครับได้6ตัวเดียวนะครับจะมาไหมครับได้6ตัวเดียวนะครับ ต่อมานะครับจะเอาทั้ง4สูตรนี้นะครับ เอามาชนเด่นนะครับ มาชนเด่นนะครับ ครับ ไอสูตรที่3นี้ตรงนี้คือ สถิติ ยังไม่มีนะครับ ก็ยังไม่ต้องมองครับก็ให้มอง สูตรที่1 2กับ4นะครับ งวดแรกนะครับ417นะครับ417นะครับ ทั้ง3สูตรนะครับชนได้4ตัวเดียวนะครับ ต่อมา652นะครับ652นะครับชนได้6ตัวเดียวนะครับ ต่อมานะครับ873ชนได้8ตัวเดียว ครับ ทีนี้งวดนี้นะครับ จะเริ่มเข้า ที่4สูตรนะครับ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4นะครับ907นะครับ907นะครับ ติด9นะครับ906นะครับ ครับชนเด่นนะครับได้9นะครับ019ชนเด่นได้0นะครับ903ชนเด่นได้9นะครับ727นะครับ ชนเด่นได้2นะครับ งวดล่าสุดที่จะถึงนี้นะครับ ทั้ง4สูตรนะครับ6มา3สูตรนะครับ4มา2สูตรนะครับ7มา2สูตรนะครับเพราะฉะนั้น ตัวเลขที่คัดออกมาครับตัวเน้นๆนะครับก็จะเป็นเลข6นะครับ เลข6รองนะครับรองลงมาก็จะเป็น4กับ7นะครับ4กับ7นะครับ ก็จาก4สูตรนะครับที่คัดให้มาก็จะเห็นได้แล้วว่า เลขเน้นนะครับคือเลข6 4 7ก็จะเป็นเลขรองลงมานะครับ หลักร้อยผมจะใช้แค่4สูตรนะครับ4สูตรเท่านี้นะครับ ส่วนหลักหน่วยบนหลัก10บน นะครับ ก็ทราบกันแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับ ก็ในวันพรุ่งนี้นะครับผมจะเอามาจับคู่กันสรุป2ตัวบน3ตัวบนให้รับชมนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ เก็ตเนาะทุกคน ก็ วันนี้ก็มีข้อมูลนะครับ นำมาฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเลยนะครับขอบคุณครับ